คลิปนี้มาเรียนรู้การวาดภาพทิวทัศน์ตามหลักทัศนียภาพแบบ1จุดกันครับ เริ่มด้วยการเขียนเส้นขอบฟ้าก่อนเลยครับก็ให้อยู่ในส่วนด้านล่างของกระดาษนะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับให้เยื้องลงมาข้างล่างสักเล็กน้อยจากนั้นก็ให้เขียนกากบาทเล็กๆครับ
Okay.
เพื่อกำหนดให้เป็นจุดรวมสายตา เขียนเส้น2เส้นเข้าไปหาจุดรวมสายตาหรือเราจะออกมาจากจุดรวมสายตาก็เหมือนกันฮะเขียนออกมาหรือเขียนเข้าไป ความห่างของเส้นนี้เนี่ยอย่าให้บานหรือแคบจนเกินไป จากนั้นฮะ ใส่ภูเขาสัก3ลูกครับ เอาลูกใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ฮะ สังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่ามีภูเขา2ลูกอยู่ด้านหน้าและภูเขาอีก1ลูกอยู่ด้านหลังขั้นตอนต่อไปครับเรามาสร้างบ้านกันครับเริ่มด้วยการเขียนเส้นให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าง่ายๆเลยฮะ ขนาดประมาณ3 คูณ 5 เซนติเมตรแล้วก็ขอให้กรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะ อยู่ทับเส้นขอบฟ้า จากนั้น ให้ลากเส้นจากมุมกรอบสี่เหลี่ยม ไปหาจุดรวมสายตาแบบนี้เลยครับ อีกมุมนะครับมุมด้านล่างด้วยนะครับ ลากไปหาจุดรวมสายตา มองดูไปก็จะคล้ายๆเหมือนเป็นบ้านห้องแถวยาวๆหลายคูหาเลยครับแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องการทำเป็นเพียงแค่บ้านหลังเดียวก็พอเนาะดังนั้นเราจะตัดให้มันสั้นลงครับด้วยการเขียนเส้นแนวตั้งครับนี่เป็นการกำหนดว่าบ้านของเราจะลึกไปแค่ไหนก็เอาประมาณในตัวอย่างนี้ก็พอนะครับ จากนี้เนี่ยจะเริ่มซับซ้อนขึ้นดังนั้นก่อนจะไปวาดกันต่อคุณครูให้พวกเราทำความเข้าใจตรงนี้ครับที่เรียกด้านหน้าเนี่ย เพราะว่ามุมนี้ครับมันหันหน้ามาหาเราส่วนอีกด้านนี้ครับมันไม่ได้หันหน้าตรงมาที่เราก็เลยขอเรียกว่าด้านข้างคราวนี้ให้สังเกตเส้นแนวนอนของด้านหน้านี่ครับตอนนี้มันก็นอนปกตินะครับแต่ทันทีที่มันไปอยู่ด้านข้างเส้นแนวนอนจะหักมุมเปลี่ยนทิศ ไปหาจุดรวมสายตาทันทีเมื่อเราวาดประตูใส่เข้าไป มันจะเกิดความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับระหว่างประตูที่อยู่ด้านหน้ากับประตูที่อยู่ฝั่งด้านข้างงั้นเราไปทำประตูกันเลยดีกว่าครับ เราเริ่มจากด้านหน้าก่อนขีดง่ายๆเลยครับเป็นเส้นแนวตั้ง แล้วก็เส้นแนวนอน นะ ส่วนด้านข้างครับเริ่มแรกเลยครับให้เราลากเส้นบางๆจากขอบบนประตูบานแรกครับแล้วไปชนกับเส้นนี้ครับ จากนั้นครับเราจะลากเส้นไปหาจุดรวมสายตา เส้นนี้จะกลายเป็นแนวขอบด้านบนของบานประตูบานต่อไปนั่นเองครับ ส่วนเส้นต่อไปครับเขียนเส้นตั้ง นะฮะ เส้นแนวตั้งนะครับ2เส้นเพื่อให้เป็นกรอบประตูด้านซ้ายด้านขวาโดยเริ่มจากแนวเส้นที่เราเขียนไว้เมื่อครู่เลยครับ เรียบร้อยครับตรวจสอบกันสักนิดนึงดีกว่าว่าทำถูกหรือเปล่านะครับด้วยการดูว่าเส้นแนวตั้งของประตูทั้งสองบานเนี่ยครับ ยังตั้งตรงปกติหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดว่าเฉียงแบบนี้ไม่ถูกนะฮะ จะเฉียงเฉพาะส่วนด้านบนกับด้านล่างเท่านั้นนะครับ งั้นเราไปลองทำหน้าต่างกันต่อครับ วิธีการทำก็แบบเดียวกันเลยครับเพียงแต่เส้นแนวตั้งไม่ต้องลากลงมาจนถึงสุดขอบจากนั้นเราก็เขียนเส้นกรอบด้านล่างของหน้าต่างให้มันเฉียงไปหาจุดรวมสายตา นี่ทั้งสองบานเลยนะครับ ส่วนเส้นแนวตั้งยังตรงปกติไม่เฉียง คำเตือนเส้นแนวตั้งต้องตั้งตรงตามปกติห้ามเฉียงและเอียงแบบนี้ ยกเว้นของจริงมันจะเอียง
Okay.
ลบเส้นขอบฟ้าบางส่วนออกนะครับเพื่อทำให้เห็นบ้านของเราชัดเจนยิ่งขึ้น ไปเพิ่มหลังคากันสักนิดดีกว่า ง่ายๆเลยครับวาดรูปสามเหลี่ยมบนกรอบนี้เลยครับ นี่ครับและตรงยอดเนี่ยฮะให้ลากเส้นไปหาจุดรวมสายตาครับ นี่คุณครูลากแค่นี้ก็พอเพราะว่าขี้เกียจลบแล้ว <laughs> ส่วนเส้นต่อไปครับติดกรอบหลังคาเส้นนี้จะต้องเฉียงเหมือนกับคู่หูของมันเลยฮะนี่ฮะ ขีดแบบนี้เลยครับ แล้วก็ลบ เส้นนี้ออกนิดนึง แถมหน่อยเพิ่มหน้าต่างห้องใต้หลังคานี่ฮะ ขนาดประมาณ1 คูณ 1 เซนติเมตรครับเล็กๆเอาละฮะตอนนี้เราได้บ้านที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันยังดูโล่งๆงั้นมาปลูกต้นไม้ช่วยโลกกันสักหน่อยดีกว่าครับเอาสัก3ต้นครับเริ่มต้นแรก เขียนเป็นสามเหลี่ยมทรงสูงครับให้สูงกว่าภูเขาไปเลยนะส่วนด้านล่างนะครับให้ลงต่ำกว่าเส้นขอบฟ้า แล้วก็ใส่ลำต้นเข้าไปนิดนึงครับ สำหรับต้นต่อไปครับ ถ้าให้เรียงกันตามหลักการมองเห็นของตามนุษย์หรือที่เรียกกันว่าหลักทัศนียภาพเนี่ยครับมันจะยิ่งใกล้ยิ่งใหญ่ยิ่งไกลยิ่งเล็ก เพราะฉะนั้นเพื่อให้ต้นไม้เรียงเป๊ะเลยนะ ทำแบบนี้ครับคุณครูลากเส้นบางๆครับจากจุดรวมสายตาไปที่ยอดต้นสนเนี่ยนะไปที่มุมด้านข้างแล้วก็อีกเส้นหนึ่งไปที่รากนี่เลยครับเส้นทั้ง3เนี่ยจะช่วยเรารู้ว่าแนวการวาดต้นต่อไปเริ่มตรงไหนดูดีๆนะครับ นี่ เหมือนกับการก๊อปปี้รูปแรกแล้วย่อส่วนลงนั่นเองครับ สังเกตว่าจะมีจุดที่ชนกับเส้นที่เราขีดไว้เลยครับไม่ว่าจะเป็นยอดต้นสนริมด้านซ้ายหรือว่าจุดของรากด้านล่างนะครับหรือถ้าไม่อยากวาดตามวิดีโอนี้นะครับอยากจะวาดต้นสน3ต้นด้วยการกล่าวเองก็ทำได้นะครับโดยให้ต้นที่อยู่ใกล้เราที่สุดเนี่ยดูโตกว่าเพื่อน แล้วก็ถัดไปก็เล็กลงไปนิดนึง ต้นไกลสุดก็เล็กที่สุดกะระยะกะสัดส่วนเองก็ได้นะครับ อ่ะสุดท้ายครับ ใส่ก้อนหินสัก3ก้อนลงไปดีกว่า เพื่อไม่ให้ด้านล่างมันโล่งเกินไป วาดให้คล้ายๆตามตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็ ลบเส้นขอบฟ้าที่อยู่หลังต้นไม้นี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแบบร่าง หวังว่าพวกเราจะทำตามกันได้ทุกคนนะฮะ ถ้าทำไม่ถูกยังไงก็เวียนกลับไปดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ ช่วยกันเพิ่มยอดวิวนะครับ <laughs> อ่ะสำหรับขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นการระบายสีน้ำ ดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ